โอเคครับผมสวัสดีครับมาจัสคายนะครับ วันนี้มาเล่นโกดนะครับโนเต็ม เหมือนจะเป็นห้องโนเต็มเดี๋ยวนี้นะครับ ก็จะเป็น 8.5 ไฟนิวเคลียร์ GB BS Broken Space ครับ SS คือพกที่เป็นพกบอมเนาะทะลุแล้วก็110นะครับผม นี่ก็ได้ปะ วางอะไรกัน มันจะอยู่ท่อใช่ไหมตัวนี้ เรียบร้อย เข้าหลังหมดเก็บหมดแผง เอาฝั่งเรานำอยู่ไม่รู้จะจบกี่โมงนะครับเนี่ย ทำไมเลือดมันขึ้น10อ่ะ เฮ้ยปืนนี้บั๊กเหรอ โอ้โหปืนบั๊กไม่มีเป้าเลยจะเชื่อ ไม่ใช่บั๊กไม่มีเป้ามันบั๊กไม่ขึ้นเลยผมต้องเปลี่ยนปืนไปดึงผมหาปืนเปลี่ยนกันนะครับ เป็นอะไรดี Flash point แล้วกันโอเคมันก็ยิงได้แหละแต่ว่าไม่ได้จำเป้าไว้ มา อันนี้ปืนจาก120นาทีปะ ไม่รู้เหมือนกัน รูปร่างหายเฉยเลยงง ยังไงครับ เบบี้เห็นอะไร ผมได้ยินอะไรเมื่อกี้
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
เจ้าวางไปได้อย่างไร ยิงไม่ตายเมื่อกี้ โอ้โหเพื่อนเพื่อนก็คู่อยู่เหมือนกันเมื่อกี้ หายหมดเลยทีนี้ผมหมดแต่ปาระเบิด <laughs> แล้วพีเตอร์ผมเลือดเต็มมาเลยทีนี้ห้องมันโนนะครับเนี่ยห้องโนเลือดไปเกิน110นะครับเขาแจ้งอยู่เนาะ110ตรงนี้ครับผม เรียบร้อยหายหมดไม่เป็นไรครับเล่นกันต่อ เดี๋ยวจะเชื่อปืนไม่มีรูปร่าง เอา Flash point มาเล่นแล้วกันครับ แต่ตอนนี้เป็นวินโกดก่อนครับต้องสลับมาเล่น นี่ <laughs> แล้วเขาออกก่อนโหวต <laughs> 8.5 ก็เล่น เรียบร้อยครับกูแค้นเป็น1เก็บระเบิดกันครับ
ข้าแย่งระเบิดมาได้แล้ว
โอ้โห เอาเรื่องนั้นนะ วางเลยกัน
ระเบิดมีโปรสำเร็จรีบมาป้องกัน
อุ้ยปล่อยไม่ทันนะเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ปล่อยทันน่าจะได้อีกตัว สวยครับผม เอ้ยโอ้โหลูกซอง เออว่ะไม่โนลูกซองนี่ว่ะ เราต้องเก็บลูกซองกันหรือเปล่าครับ G7 ยังไง จึ๊บทำงานกันเป็นทีมสวยมาก มา Flash point ปืนกระสุนไม่จำกัดนะไม่โนนะเหมือนจะไม่โน ว้าว เข้าหัวตาย เพื่อนน่าจะได้ assist นะเมื่อกี้ แต่ปืนมันยิงยากนะเนี่ยมันต้องแบบมันยิ่งกว่า Phantom มันต้องแบบคุมจะ โอ้โห คือเราไปอีกหนึ่งนะครับจังหวะนี้เราขอไปหนึ่งผมเกาคางก่อน น่าจะลงบนนี้หรือเปล่าบนเนี้ยระวังนะ ปึ๊บเราก็จะปาควันไว้นะครับผม แล้วก็จะปาไว้เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง โอ้ย แล้วแบบเพื่อนกู้เร็วจัดอะ แต่3 วิ 4 วิเท่านั้นโคตรเร็ว ไปโก้ตอนนี้เหมือนผมมาถูกช่วงมากแบบคนเยอะพอดีครับ ผมรู้สึกว่า เหมือนเราแบบมันเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าหรือแบบไม่รู้สิรู้สึกว่า คนอื่นก็มองไม่เห็นเหมือนกันแล้ว เหมือนแต่ก่อนแม่ง ตากันโคตรเทพเลย เหมือนตอนนี้เหมือน ปกติแหละไม่ได้เวอร์กันแล้วแหละ โอเค ไปดิเบบี้ได้ไหม ผมรอดครับเบบี้ได้2ครับสวย แล้วก็จะมีตรงกล่องสไนเนี่ย สวยครับ ต้องเล่นเป็นทีมนี้นะครับเราจะได้เล่นง่ายเนาะโหเร็วอยู่นะถึง8 นาที9 นาทีไปแล้วรอบนี้มาคนเยอะว่ะ หรือว่าเวลาที่ผมเล่นมันคนน้อยวะไม่รู้ดิแต่ผมก็รู้สึกว่า คือตกใจ เดี๋ยวผมควันเหลืองไว้นะครับ อย่างน้อยหน้าเกิดเราก็ไม่อาจเข้าได้ เว้นแต่เขาจะโถมเข้ามาเลย เอ็มตาย M E M
ระเบิดหาย
โดดออกมาจริงเลยเมื่อกี้แต่ว่ายิงไม่โดน โอเค
ระเบิดหาย
เพื่อนเราก็ดุจัดเลยบุกเข้ามาในเกิดเขาเลยครับ มา อันนี้มีดเหรอวะ อ๋ออันนี้มันมีดไฟฟ้า
วางระเบิดซีโฟสำเร็จรีบมาป้องกัน
ท่อเอครับ ลงไปเอาเลยได้ปะ สวยครับผม ดีเพื่อนก็เข้าพอดีครับผมโอ้มีสุดท้ายแล้วโคตรเร็ว จบเร็วจัด อีกนิดเดียวผู้ชนะ ปืนนี้ต้องคุมนิดนึงครับ โอเคเราไปวิชาเราจะวางฟันไว้นะ สวยครับผม สวยครับผมอ๋อเมื่อกี้ตรงนี้ใช่ไหม
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
แย่แล้ว โอ้โห ไม่มาเว้ย ยิงไม่ทันครับ <laughs> ยิงไม่ทันครับยิงไม่ทันจริงๆมองไม่เห็นเลยจริงๆแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยเหมือนถือนี้แล้ววิ่งเร็วขึ้นว่ะ สวยครับเพื่อนทำเป็นหนึ่งนะครับ ลูบูลู อุ้ยเกือบลงไปแล้วเมื่อกี้
ระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
มันจะตายกันหมดนะ <laughs> ปีสุดท้ายสวยครับผมโอเค เกือบตายแล้วเมื่อกี้เทกันดีครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ